ทุเรียนยะลาสุดยอดค่ะ
สุดยอดมากเลยทุเรียนยะลากินอร่อย
ทุเรียนยะลาเท่านั้นครับ
สุดยอดมากๆทุเรียนยะลาอร่อย
ทุเรียนยะลาอร่อยมากค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ถ้าใกล้ชิมใกล้กินแล้ว
ร้อยอย่างแรงเลย
ร้อยครับ
ต้องทุเรียนยะลาทุเรียนยะลา
ต้องทุเรียนยะลา
ทุเรียนยะลา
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 ต้องทุเรียนยะลาเท่านั้น
ยะลา จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย ที่มีภูมิประเทศเป็นที่ลาดชัน ขุนเขา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ สายน้ำ ทะเลสาบ ทะเลหมอก และแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการทำเกษตรกรรม รวมทั้งพืชไม้ผล โดยเฉพาะทุเรียน ที่มาอันเป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นของทุเรียนยะลา ด้วยคุณลักษณะ เนื้อสีเหลืองทอง เนียน รสชาติหอมหวาน มัน เปลือกบาง เนื้อแห้ง เป็นที่ต้องการของตลาดและผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ทุเรียนยะลาสีสวยค่ะ
หอมหวานมันสีสวย เนื้อสีเหลืองทอง
เนื้อคือจะเหลืองแบบธรรมชาติ
เนื้อจะหนาเม็ดจะลีบ
กินแล้วมันละมุน
เนื้อจะเนียน
กินแล้วติดใจ
แล้วก็เนื้อมันจะเนียนเหนียวนุ่มเลยค่ะ
เนื้อแห้งเหนียวนุ่มอร่อย
รสชาติอร่อยค่ะหวานค่ะ
รสชาติคือหวานมันคือแบบอร่อย
รสชาติอร่อยหวานกรอบมัน
จังหวัดยะลายังเป็นแหล่งผลิตทุเรียนรสชาติดีในหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หลักๆที่ขึ้นชื่อ อย่างเช่นหมอนทอง ก้านยาว พวงมณี มูซานคิง และอีกหลากหลายสายพันธุ์ ตลอดจนถึงทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง หรือมักเรียกกันว่าทุเรียนบ้าน ซึ่งมีลักษณะโดดเด่น และเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่นิยมบริโภคทุเรียน จากความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และคุณสมบัติของรสชาติทุเรียนยะลาที่ไม่เหมือนใคร ยังเป็นที่มาของฉายา ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา ผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งกำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ไม้ผลระดับ จี ไอ ด้วยรสชาติที่ใครได้ชิม รับรองเป็นต้องติดอกติดใจอย่างแน่นอน
เขาบอกว่าทุเรียนยะลาเป็นทุเรียนที่
ได้กินแล้วรับรองจะติดใจครับ
ร้อยอย่างแรงเลยค่ะ
ต้องมากินให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวร้อยจริงๆแล้วไม่ลืมยะลา
ก็มันอร่อยมากๆ
ทุเรียนพันธุ์หรือว่าทุเรียนพื้นเมืองร้อยสุดยอด
ทุเรียนนีบงสุดาสุดา
ทุเรียนยะลาสุดยอดเลยครับมาชิมไม่ได้นะครับ
กินแล้วรับรองติดใจ
คุ้มค่าที่จะลงมาถึงยะลาครับ
อร่อยคนทุเรียนครับ
นอกจากทุเรียนยะลาจะอร่อยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศแล้ว ยังมีการนำทุเรียนยะลาไปแปรรูปเป็นทุเรียนทอด ทุเรียนเชื่อม ทุเรียนกวน โดยเฉพาะทุเรียนกวนจากยะลานั้น ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในทุเรียนกวนที่รสชาติเข้มข้น หอม อร่อย เป็นของฝากขึ้นชื่อเมืองยะลาอีกด้วย สัมผัสที่สุดของรสชาติ ราชาแห่งผลไม้ ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา ตลอดช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปี ที่จังหวัดยะลา ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน